สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแสงอีกแล้วนะวันนี้เนี่ยจะมาทำการนี่ขยายพันธุ์นะคะ ต้นใบนาคนั่นเองนะคะนี่ นะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่มี ต้นไม้ชนิดอื่นนะคะ เงินทองนาคอะไรก็สามารถทำการขยายพันธุ์ได้เหมือนกันนะคะ วิธีการเลือกกิ่งนะคะนี่ เพื่อนๆเนี่ยเอาดูนะคะ กิ่งเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะนี่ เป็นสีน้ำตาลที่มากกว่าคืบหนึ่งนี่เห็นไหม มากกว่าคืบหนึ่งนี่เห็นไหม เสร็จก็จะตัดมานะคะ กิ่งนี้น่าจะได้2ต้นนะคะ นี่ก็เลยมีเตรียมดินไว้แล้ว2ถุงนะคะนี่ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวแสงก็จะมาบอกนี่นะคะอันนี้มีตาเห็นไหม มีตาอยู่นะคะ ให้ตัดเหนือตามานะคะ เพื่อนๆตัดเหนือตานะคะ นี่ ตัดในลักษณะเฉียงๆนะคะ เนี่ยก็ อันนี้แสงจะเอาไว้นะคะ นี่ได้ไหม เนี่ยอันนี้แสงจะเอาไว้ เพราะงั้น แสงก็จะตัดเฉียงๆอีกนะคะนี่เดี๋ยวนะ นี่ ระวังใบนะคะนิดหน่อย นี่นะคะ ขึ้นมาเหนือตาแล้วก็ตัดในลักษณะเฉียงนี่ปึ๊บนะคะ จากนั้นมาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะนี่ ให้เพื่อนๆนะคะ ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะนี่ข้อนิ้วหนึ่ง ทำการกรีดรอบนะคะ เพื่อเอาเนื้อเยื่อข้างนอกออกเนาะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องให้ขาด ไม่ต้องให้กิ่งขาดเอาแค่ข้างนอก ก็ปอกเลย ที่ทำประมาณนี้นะคะ นี่มากิ่งนี้ ส่วนบนนะคะส่วนบน อันนี้เนี่ยจะต้องจัดการนะคะนี่ ติดออกไปเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ แล้วก็นี้ก็เอาออก นี่แล้วก็ ยอดเนี่ยเพื่อนๆสามารถตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะแต่ว่าแสงจะทำการตัดนะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะของพืชเพราะว่าถ้าเขาคายน้ำมากเกิน มีการคายน้ำมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่รอดนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่นะคะ แล้วก็ตัดใบนะคะต้องมีตัดใบช่วยด้วย เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะแตกตาใหม่มาอยู่ดีเนาะ นี่ อันนี้ยาวนะคะก็ตัด นี่ นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ เมื่อได้มาแล้วนะคะนี่อันนี้ ก็ทำการ กรีดเหมือนเดิมค่ะ เพื่อเอา เปลือกออก นี่ก็จะได้มาแล้วนะคะ ก็ วิธีการปลูกเนี่ยเพื่อนๆเอานิ้วกดไปนะคะ นิ้วชี้กดไปในดินนำเขานะคะเพื่อ เขาจะได้ ไม่เสียหายนี่ เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับต้นใบนาคนะ สำหรับวันนี้เนี่ยแสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแสงจนจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ